สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาก็ห่างหายไปจากการทำคลิปหลายวันนะครับ ก็ขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ทักทายเข้าไปที่สอบถามเข้าไปว่าไม่เห็นดวงรายวันเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ มาบอกเล่า เรื่องราวของดวงสิ่งดีๆ สิ่งที่ควรระวังให้ท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี หมอฮักได้ รับรู้ในแต่ละวันนะครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณในความห่วงใย นี่ทักถามเข้าไปนะครับ ว่าเป็นอย่างไรไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยประมาณนี้นะครับ ก็กลับมาพูดคุยเรื่องดวงกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับดวงในวันนี้นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์แบบกว้างๆเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับ ก็อย่างเหมือนทุกครั้งนะครับว่าท่านที่ดูก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักอุปสรรค แนวทางชีวิต โชคลาภนะครับ ก็มาแถมให้ด้วยเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เริ่มจากดวงคนวันอาทิตย์นะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสนะครับ เป็นอย่างไรมาดูกันครับ คนวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็ กำลังจะมีข่าวดี งานกำลังจะมานะครับ ใครที่รองานก็จะได้รับโอกาสมี สิ่งดีๆเข้ามาด้วยนะครับ ผลบุญ บุญเยอะนะครับ เป็นผลเป็นอานิสงส์ คุณงามความดีหรือว่าสิ่งดีๆก็กลับมาตอบแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ น่าพอใจ ส่วนรายละเอียดของดวงนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นสี่ดาบนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่มีสุขภาพไม่ดี แต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาของการฟื้นฟู สุขภาพ รักษาสุขภาพนั่นแหละนะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับ รวมทั้งกิจกรรม กิจการการงานหรือว่าธุรกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ ก็รอนิดนึงนะครับ อย่าฝืนธรรมชาติของตัวเองนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป โอกาสที่ดีก็จะตามมานะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้กำลังทดสอบกำลังรอคอยกำลังมีอะไรใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับ เพียงแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้อง รอนิดนึง ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับ ก็เป็นการขยับขยายสร้างโอกาสแปดไม้เท้านี่เป็นเรื่องของงาน และก็โอกาสดีๆนะครับการงานคือวันนี้ก็สามารถขยายงานได้ อาจจะทำงานประจำอยู่วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ก็มาทำงานพิเศษกันได้นะครับขยายงานเพิ่มโอกาสใหม่ๆได้ หรือบางคนก็จะมองหาสิ่งใหม่ๆทำงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็เด่นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการซื้อมาขายไปการดูแลการปรับปรุงงานที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดิน ไรนาสาโทเรียกสวนต่างๆนะครับก็จะดีด้วย และที่อาจจะดีกว่านั้นอีกก็คือว่าคนวันอาทิตย์มีแนวโน้มที่จะได้ปรับปรุงบ้านดูแลบ้านหรือ ได้บ้านนะครับอันนี้เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็น judgment นี่ก็เป็น เรื่องที่ดีเกี่ยวกับการรอคอยต่างๆจะสมหวังได้งานมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานด้วยนะครับอาจจะเป็นตำแหน่งงานที่รอความก้าวหน้าโอกาสใหม่ๆนะครับบางคนก็เตรียมการที่จะไปรับงานใหม่ ก็เป็นโอกาสที่เช่นเดียวกันนะครับเชื่อมโยงไปถึงบุญบารมีเป็น บุญกุศลที่ส่งมานะครับเป็นความลงตัวเป็นจังหวะที่ดีการเงินก็จะเติมเข้ามานะครับรอเงินก็มีโอกาสได้เงินจำนวนมากด้วยแก้ไขปัญหาของการเงินได้และก็ความรักด้วยนะครับก็ดี ดีในแง่ของการปรับความเข้าใจการรอคอยเริ่มต้นใหม่ได้ดีนะครับเป็นบรรยากาศที่ดี การฟื้นฟูอะไรที่มันไม่ดีมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะเริ่มต้นได้ดีมีโอกาสที่จะเริ่มนะครับเดินหน้าต่อไปได้อย่าลืมนะครับชาววันอาทิตย์วันนี้ก็บุญกุศลเยอะทำบุญทำกุศลด้วย ก็จะเป็นการส่งให้ท่านได้รับสิ่งดีๆต่อไปครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภคนวันอาทิตย์นะครับเป็นเจ็ด ถ้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องประเด็นส่วนบุคคล ที่อาจจะยังมีปัญหาเกี่ยวกับความคิดความสับสน ใจคอไม่นิ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องแก้นะครับคือบางคนมันคิดเยอะก็เป็นข้อแนะนำนะครับสับสนกับเรื่องบางเรื่องเป็นภวังค์ อารมณ์ไม่ค่อยดีเหล่านี้นะครับมีความวิตกมีความเครียดอันนี้ก็ต้องแก้ไขนะครับ สรุปดวงคนวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงมีจุดเด่นจุดเปลี่ยนจุดของการรอคอยได้จะสมหวังไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักโอกาสใหม่ๆก็จะตามมาขยายโอกาสสร้างโอกาสได้ได้บ้านได้ที่ดินปรับปรุงที่อยู่อาศัยการค้าขายได้งานใหม่มีตำแหน่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมแม้ว่าบางคนอาจจะสับสนหรือไม่ก็คิดเยอะคิดมากแต่โอกาสด้านที่ดีเยอะนะครับวันนี้มีแนวโน้มจะได้รับโอกาสใหม่ๆครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ก็ เรื่องงานเงิน ความรักด้วยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีโอกาสใหม่ๆจะมีการจัดการการบริหารที่เป็นระบบขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินความรักนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีภาระมีความจำเป็นมีความยุ่งยากต้องอาศัยความอึดความอดทนความเข้มแข็ง เข้ามาเป็นส่วนสำคัญด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนวันจันทร์นะครับเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชินีเหรียญ ราชินีเหรียญนั่นคือความสมบูรณ์ ความมั่นคงนะครับความลงตัวที่ดีนะครับของ สุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับก็จะเด่นในเรื่องของงานด้วยเงินและก็ความรักการเงินดีเด่นเป็นพิเศษมีโอกาสที่จะได้รับเงินด้วยหมายความว่าเรารอเงินหรือว่าคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะมีความลงตัวมีเป้าหมายมีกำไรมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับทรัพย์สินเกี่ยวกับการเงินด้วยนะครับก็จะเป็นแนวโน้มที่ดีสำหรับคนวันจันทร์นะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันจันทร์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นอัศวินดาบนะครับอัศวินดาบคือภาระหน้าที่ความเร่งรีบ อาจจะต้องเดินทางด้วยนะครับคนที่ทำงานก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานต้องเดินทางไปทำงานที่ใหม่ มีเหตุจำเป็นต้องแก้ไขต้องรีบสะสางเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับคือไม่ได้หยุดนิ่ง ต้องทำต้องเดินหน้าต้องแก้ไขต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับอาจจะมีความเหนื่อยบ้างนะครับในช่วงของการเปลี่ยนแปลงได้หลายอย่างในวันนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสิบ เหรียญนะครับสิบเหรียญคือภาระการงานความลงตัวด้วยนะครับชาววันจันทร์วันนี้ยังมีจุดเด่น โดยเฉพาะคนที่นำทำหน้าที่บริหารงานคนดูแลกิจการทั้งหลายทั้งปวงงานจะประสบผลสำเร็จมีการทำงานเป็นระบบมากขึ้น การติดต่อการเจรจาการงานจะได้รับผลที่ดีและที่สำคัญนะครับเรื่องของการเงินด้วย รับเงินก้อนนะครับวันนี้เงินเข้ามีการจัดการที่เป็นระบบขึ้นว่าทำอย่างไรใช้จ่ายอย่างไร มีอนาคตสดใสรออยู่นะครับ ประเด็นความรักครอบครัวมีความสมบูรณ์ดีนะครับทายาทบริวารลูกหลานมีส่วนร่วมในสิ่งดีๆนะครับเป็นความลงตัวในส่วนนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภ สำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นภาระหน้าที่นะครับเพราะว่าดวงด้านงานเงินความรักยังดีทีนี้ก็ต้องระวังปัญหาภาระหน้าที่ ที่อาจจะต้องรับผิดชอบต่อไปนะครับไม่ว่าจะอึดอัดอะไรก็ตามก็ต้องทำเรื่องของสุขภาพบางคนมีสุขภาพไม่ดีก็ต้องอย่าฝืนนะครับอดทนรอคอยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ยังต้องเรียนรู้ยังต้องทำต่อไปครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้การงานการเงินความรักสามเรื่องนี้ดีนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับงานก็จะเดินหน้าต่อไปได้แม้ว่าบางคนมีความเร่งรีบต้องสะสางการงานมันตรงที่เป็นภาระหน้าที่คือยังต้องรับผิดชอบอยู่นะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่ายังทำไม่ได้ประมาณนี้นะครับก็ต้องลงมือแก้ไขปัญหาก่อนนะครับภาพรวมแล้วดีอาจจะเหนื่อยบางคนนะครับแต่ว่างานจะประสบผลสำเร็จการเงินดีรับเงินเข้ามาไม่น้อยนะครับมีการจัดสรรมีการบริหารที่เป็นระบบที่ดีขึ้นความรักก็จะดี นะครับนี่คือส่วนที่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังเรื่องของความอึดอัด เกี่ยวกับภาระเกี่ยวกับสุขภาพคือมันทำอะไรบางทีมันอาจจะฝืนมากไม่ได้นะครับอันนี้ก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะครับสำหรับชาววันจันทร์ครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวโน้มทิศทาง และก็โชคลาภเป็นอย่างไรสำหรับคนวันอังคารครับมาดูกันได้เลยครับ คนวันอังคารนะครับวันนี้ค่อยเป็นค่อยไปรอคอยการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะ เริ่มมีความเคลื่อนไหวนะครับคือ อะไรที่มันอึดอัดอะไรที่มันแย่ๆอะไรที่มันไม่ดีก็จะมองเห็นโอกาสมองเห็นทางเพียงแต่ว่าวันนี้นะครับอาจจะยังไม่มีความสมบูรณ์ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนที่คิดแบบรวดเร็วนะครับแบบรอนิดหนึ่งนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็น Temperance นะครับวันนี้ก็จะเหมือนสายน้ำนะครับแต่ว่าเคลื่อนไหวแบบช้าๆสิ่งที่ไม่ดีก็จะเริ่มเคลื่อนออกไปจากวงจรชีวิตของเรานะครับอาจจะเป็นการงานที่อึดอัดที่ไม่ดีที่รอคอยการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเริ่มเห็นโอกาสเริ่มมีความเคลื่อนไหวได้งานใหม่มีข่าวดีๆเข้ามาเกี่ยวกับการงานตำแหน่งงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับการเงินก็จะเริ่มดีนะครับใครที่รอเงินก็จะเห็นโอกาสเริ่มมีรายได้เข้ามาคนรอความรักก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีอาจจะช้า แต่ว่าก็ยังมีโอกาสที่ดีนะครับมองเห็นอนาคตมองเห็นความสดใสมองเห็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเริ่มปรากฏขึ้นมานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นสองดาบนะครับสองดาบนี้เป็น เป็นเรื่องของโลกการสื่อสารการติดต่อการทำงานนะครับอาจจะมีความรวดเร็วขึ้นมาด้วยนะครับแต่ในขณะที่รวดเร็วก็ต้อง ใจเย็นๆด้วยนะครับคือดวงวันนี้จะเปลี่ยนแปลงอะไรรวดเร็วมากเกินไปไม่ได้นะครับท่านอาจจะทำงานอยู่ที่บ้านติดต่อสื่อสารเจรจากับคนทั่วๆไปทั้งออนไลน์ก็ได้นะครับค้าขายได้ติดต่อได้ตกลงทำสัญญาเจรจาได้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะ ใจร้อนไม่ดีนะครับระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ไปเร็วมากไม่ดีใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นหนึ่งดาบนะครับเรื่องของการตัดสินใจมีส่วนสำคัญนะครับไม่ว่าท่านจะทำอะไรในวันนี้นะครับคือสติปัญญาพลังพลังความรู้ความสามารถนั้นมีนะครับแต่ว่าต้องมีองค์ประกอบที่ดีเพื่อความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นแนวทางว่าจะคิดจะทำจะตัดสินใจอะไรวันนี้หนักแน่นมั่นคงมีเหตุมีผลนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นสองเหรียญโอกาสของการเงินก็ยังพอมีนะครับโชคลาภก็ยังพอใช้ได้แต่ว่าการจัดการการบริหารที่เป็นระบบจะมีส่วนสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าคิดอยากจะทำอะไรก็ทำอันนั้นไม่ดีนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับการเงินก็จะมีหมุนจัดการบริหารให้เป็นระบบมากขึ้น สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับอย่าใจร้อนจะตัดสินใจอะไรก็ขอให้มีความรัดกุมรอดคอบรอบคอบดูดีๆนะครับป้องกันข้อผิดพลาดระมัดระวังความขัดแย้งอาจจะเกิดอะไรที่มันความเสียหายได้ง่ายถ้าเราประมาทนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินเรื่องความรักนะครับการรอคอยดีๆ ก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับมีความเคลื่อนไหวชัดเจนขึ้นได้งานได้เงินมีความรักมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นไปแบบช้าๆนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ คนวันพุธนะครับวันนี้ก็ต้อง เรียนรู้ระมัดระวังไม่ประมาทรอคอยการตัดสินการเปลี่ยนแปลงที่แก้ไขได้นะครับคือวันนี้จะทำอะไรก็ต้องรอบคอบเพราะว่ามันมีตัวแปรมีตัวแทรกพอสมควร ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งเป็นราชาดาบนะครับราชาดาบคืออุปสรรคและการแก้ไขนะครับวันนี้ชาววันพุธอาจจะต้องมีเรื่องยุ่งยากต้องคิดต้องทำต้องสะสางต้องจัดการนะครับขอให้หนักแน่นมั่นคง และโอกาสที่จะแก้ไขที่จะเปลี่ยนแปลงทำให้มันดีขึ้นก็ยังมีนะครับขึ้นอยู่กับตัวท่านเองนะครับไม่ว่าจะคุยจะเจรจาจะทำงานจะตกลงจะทำอะไรนะครับวันนี้ต้องยึดไว้ก่อนว่าเหตุผลต้องมีสติปัญญาต้องพร้อมนะครับอารมณ์ที่มันรุนแรงแปรปรวนก็ต้องลดลดลงบ้างนะครับต้องอาศัยเหตุผลนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองมี Devil เข้ามาด้วยนะครับนี่ Devil คือตัวแปรตัวแทรกที่จะต้องระวังนะครับการงานก็มีงานเข้ามีงานมา แต่ว่าก็ต้องดูดีๆอาจจะเกิดข้อผิดพลาดก็ได้นะครับคือบางคนอาจจะไม่ประสงค์ดีต่อท่านแบบเต็มร้อยนะครับอาจจะยัดไส้อะไรที่มันผิดพลาดอาจจะเป็นความเสียหายมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบการงานด้วยการเงินก็เช่นกันนะครับก็ต้องดูดีๆอาจจะทำสัญญาผิดพลาดเกิดความเสียหายได้นะครับความรักก็อาจจะยังไม่ลงตัวอาจจะมีตัวแปรตัวแทรกมีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องความรักหรือไม่ก็จะปกปิดข้อมูลความรักก็เป็นไปได้นะครับสุขภาพยังต้องดูแลอันนี้เป็นส่วนที่ควรจะดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาทนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็นเก้าไม้เท้านะครับงานก็ค่อนข้างจะหนักนะครับแม้ว่าจะเป็นวันหยุดอะไรก็ตามวันนี้งานเยอะต้องจัดสรรต้องบริหารต้องดูแลและที่สำคัญนะครับคือต้องระวังสุขภาพด้วย ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น Justice นะครับเรื่องของการแก้ไขข้อผิดพลาดยังมีนะครับนั่นคือโอกาสที่ดีนะครับอะไรที่ผิดพลาดอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่ถูกต้องก็มีเวลาในการที่จะทำให้มันถูกต้องได้นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงในส่วนที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงคนที่ควรจะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคก็แก้ไขแบบมีสติมีเหตุผลนะครับการงานนะครับมีงานเข้ามีงานเยอะต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพด้วยเรื่องของการเงินก็อาจจะทำสัญญาดีๆดูแลข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับความรักยังไม่ลงตัวแต่ทั้งหลายทั้งปวงสิ่งเหล่านี้นะครับมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขให้กลับมาสู่ทิศทางที่ดีได้สำหรับชาววันพุธนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยครับ ชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เรื่องอารมณ์ค่อนข้างหลากหลายนะครับทั้งความสนุกสนานความตื่นเต้นความผิดหวังความสมหวังเหล่านี้คือมันวนเวียนอยู่ มีความสนุกมีงานมีกิจกรรมมีความร่าเริงความสดใสนะครับแต่โอกาสที่ดีนะครับจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับมีความรุ่งเรืองมีอนาคตที่รุ่งโรจน์รออยู่ส่วนรายละเอียดของดวงคนวันพฤหัสบดีนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเก้าถ้วยเก้าถ้วยคือกิจกรรมการพบเจอคนจำนวนมากๆมีคนมาร่วมงานจำนวนเยอะๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นในวันนี้นะครับพบเจอสนุกสนานปาร์ตี้สังสรรค์งานเลี้ยงกิจกรรมใหม่ๆการงานก็มีคนมามากมายทีเดียวนะครับหรือไม่ก็ใช้จ่ายเงินแบบกินหรูอยู่สบายนะครับอันนี้เงินก็เยอะด้วยนะครับเรื่องความรักอาจจะยังไม่ลงตัวเปลี่ยนแปลงความรักเหล่านี้นะครับถ้ามีกิจกรรมพวกนี้นะครับเงินงานเลี้ยงหรืออะไรก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยและที่สำคัญคือรอบคอบในการทำสัญญาเกี่ยวกับการงานการเงินนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นห้า ถ้วยนะครับห้าถ้วยก็เรื่องราวของอารมณ์ยังอยู่นะครับยังอยู่ในวิถีชีวิตของคนวันพฤหัสบดีนะครับบางคนคาดหวังกับความรักมากคาดหวังว่าควรจะได้อะไรจากความรักแต่ว่าผลลัพธ์วันนี้ก็อาจจะไม่เหมือนที่คิดเท่าไหร่นักนะครับก็ทำให้ไม่สบายใจได้ต้องเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ได้รับก็อาจจะมีคุณค่าไม่น้อยเพียงแต่ว่าอารมณ์มันพาไปมันอ่อนไหวมันผิดหวังก็อาจจะเป็นทุกข์ได้ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับทางด้านที่ดีของอารมณ์นะครับวันนี้คืองานใหม่ ความคิดได้เริ่มสร้างสรรค์บรรยากาศดีๆกิจกรรมใหม่ๆก็จะทำให้ชีวิตมันมีความสดใสขึ้นมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อแนะนำสำหรับคนวันพฤหัสบดีนะครับเป็นเดอะซันโชคลาภใหญ่กำลังจะมานะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับงานจะรุ่งเรืองขึ้นได้รับงานใหม่งานใหญ่งานสำคัญสำคัญนะครับการติดต่อการเจรจาธุรกิจดีเยี่ยมได้รับโอกาสใหม่ๆชื่อเสียงเกียรติยศบารมีกำลังจะมาครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ต้องรองานใหม่ๆงานใหญ่งานสำคัญสำคัญนะครับวันนี้กิจกรรมเยอะพบปะผู้คนมีงานต้องเจองานเลี้ยงงานสังสรรค์ พบปะซึ่งกันและกันนะครับก็อาจจะมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ต้องระวังอยู่ด้วยนะครับแต่ส่วนที่ดีวันนี้ใครที่รอโอกาสจะสมหวังนะครับงานจะมั่นคงขึ้นมีอนาคตสดใสมีความร่ำรวยมีความรุ่งเรืองชื่อเสียงบารมีครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยครับ คนวันศุกร์นะครับวันนี้ก็ลงมือเดินหน้าต่อไปเดินทางอนาคตสดใสมีโลกใบใหม่รออยู่นะครับส่วนวันนี้อาจจะยังเจอปัญหาบางด้านที่ต้องระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง มีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวิน ไม้เท้านะครับอัศวินไม้เท้าเป็นเรื่องของการเริ่มต้นการเดินทางการเดินหน้าสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับการงานก็จะดีมีอนาคตสดใสมีตำแหน่งหรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะครับลงมือเดินหน้าท้าทายปัญหาไม่ย่อท้อโอกาสก็จะเป็นของชาววันศุกร์ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นห้าเหรียญนี้เป็นเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบที่เราไม่รู้ตัวต้องระวังนะครับการเงินเงินเงินทองทองนะครับดูแลดีๆนะครับวันนี้ก็อาจจะมีอะไรที่ใช้จ่ายแบบจำเป็นก็เป็นไปได้ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นเจ็ดเหรียญนะครับการเงินก็ต่อเนื่องกันนะครับคือดูแลนะครับวางแผนดีๆเกี่ยวกับการใช้จ่ายทั้งหลายทั้งปวงนะครับวันนี้ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภคนวันศุกร์นะครับเป็น The World โอกาสดีสดใสโลกสวยงามชีวิตสมบูรณ์ขึ้นมั่นคงร่ำรวยโชคใหญ่กำลังจะมาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับงานดีเงินดีความรักสมบูรณ์ความมั่นคงผ่านพ้นอุปสรรคได้ครับ สรุปดวงคนวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงคนวันศุกร์คือการเดินหน้าต่อไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่เรื่องของการเงินต้องระวังรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวหรือว่ามีความจำเป็นในเรื่องของรายจ่ายนะครับบริหารจัดการดีๆโอกาสคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะได้รับความสมหวังนะครับอนาคตรุ่งเรืองขึ้นการงานการเงินความรักชีวิตดีขึ้นโชคลาภชีวิตจะมั่นคงขึ้นกว่าเดิมครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้การรอคอยนะครับมีการรอคอยแต่ว่าตัวท่านเองในระหว่างที่รอคอยก็ต้องเข้มแข็งด้วยอนาคตจะดีนะครับมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามา ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนวันเสาร์นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนี่คือ ราชาถ้วยนะครับราชาถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกความหวั่นไหวในใจนะครับท่านอาจจะมีความสมบูรณ์พูนสุขอยู่แล้วเรื่องงานเรื่องเงินนะครับแต่ว่าอารมณ์วันนี้คือการรอคอยเหมือนกับว่าคาดหวังบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการเติมเต็มเข้ามาบางทีก็จะเหนื่อยจะท้ออยู่กับเหตุการณ์บางอย่างนะครับเหมือนกับว่าอยู่ท่ามกลางมรสุมจะทำอะไรก็ไม่ถนัดต้องรอคนนั้นรอคนนี้อันนี้เป็นการรอคอยนะครับค่อยๆเติมเต็มเข้ามานะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นราชินี ถ้วยนะครับนี่ก็สุภาพสตรีนะครับเมื่อกี้เป็นราชาถ้วยนะครับนี่เป็นราชาราชินีถ้วยก็คือความคาดหวังการรอคอยเช่นเดียวกันนะครับคือทรัพย์สินรายได้ดีแต่ว่ารอสิ่งที่จะมาเติมเต็มภายในใจเป็นต้นว่ารอคอยคนรักรอความรักรอคอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นแล้วจะดีนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันเสาร์นะครับเป็นสเตรงนะครับนี่คือบทบาท สุภาพสตรีชาววัน เสาร์นะครับวันนี้ต้องลุกขึ้นมานะครับลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหาเป็นผู้นำทำโน่นทำนี่คือรับผิดชอบภาระหน้าที่ต่างๆทำได้ดีนะครับไม่ได้อยู่เฉยๆแล้ววันนี้นะครับการรอคอยก็มีแต่ว่าสิ่งจริงๆคือต้องลงมือทำต้องแก้ไขปัญหารับบทบาทคนที่เป็นผู้นำด้วยและก็ทำได้ดีครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภคนวันเสาร์นะครับเป็นสามเหรียญโอกาสดีนะครับโชคลาภก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้งานจ็อบงานฟรีแลนซ์เด่นนะครับมีโอกาสได้รับเงินเข้ามาเรื่อยๆนะครับและนอกจากนี้ยังมี sixth sense มีสัมผัสพิเศษด้วยรู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีโชคนะครับ สรุปดวงคนวันเสาร์นะครับวันนี้อาจจะอยู่ที่อารมณ์มากเกินไปนะครับคืองานเงินความรักหรืออะไรต่างๆงานเงินมีพร้อมแต่รอคอยอาจจะรอคอยความรักนะครับรอคอยสิ่งที่จะมาเติมเต็มรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วจะดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการรอคอยแต่การรอคอยก็ไม่ใช่ว่าจะรออย่างเดียว ภาระหน้าที่บทบาทต่างๆยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีต้องรับผิดชอบต้องแก้ไขต้องรับความเป็นผู้นำด้วยและก็ทำได้ดีนะครับโอกาสทั้งด้านที่ดีคือวันนี้มีโชคลาภนะครับมีเงินเข้าตลอดงานจ็อบงานฟรีแลนซ์ก็เด่นมีสัมผัสพิเศษรู้ว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีเงินมีโชคลาภนะครับ เอาละครับวันนี้ก็พยากรณ์ดวงรายวันดวงวันเกิดของพี่น้องมาครบทุกวันนะครับบอกเล่าสู่กันฟังแบบย่อๆสั้นๆนะครับกระชับบ้างบางทีอาจจะยืดเยื้อนะครับก็เลือกเอานะครับพี่น้องครับเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมมาฟังและก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศสร้างสีสันเพราะว่าหมอฮักเองก็ไม่ได้ทำหน้าที่มาหลายวันนะครับอาจจะมีคนลืมๆไปบ้างนะครับก็ฝากกันไปด้วยนะครับว่ากลับมาแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนแค่นี้ขอให้มีความสุขสมหวังมั่นคงร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ